จอยมากเลย โอ้โห โอ้โห เลี้ยงนกด้วยครับ น้องพร้อมชอบเลี้ยงนกเหรอ เละเทะดิ ทีแม่ก็เลย นี่ค่ะ อ่างอาบน้ำหรือเปล่า
กลับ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 
โอ้กินข้าวกลับไปด้วยเหรอ แล้วพร้อมก็เลี้ยงนกไปด้วยใช่ไหม
ข้าวที่หมดจากจานคือกินใช่ไหม
เปล่าครับเลี้ยงนกครับ
เอา
เออ
<laughs> กินไปคายไปครับ เทสรสชาติอาหารครับ
เออ
อ้าวเริ่มตามสบายครับวันนี้บุฟเฟ่ครับ
เต็มที่เลยครับ โอเคตามสบาย หยิบกินแต่นี่ข้าวโพด
เลือกกินเลยเหรอชอบกินข้าวโพดเหรอครับ อาหารอร่อยใช่ไหมวันนี้ โอ้โห สไตล์ลูกแม่แหละครับ
คายหนึ่งคำแล้วค่อยกินอีกหนึ่งคำ
นี่คนดูพร้อมกินข้าวตั้งกี่คนเนี่ย นั่งล้อมล้อมเนี่ย 4 คนแล้วนะพร้อมนะ
10 5 6 7 8มีดนตรีจังหวะในหัวใจใช่ไหมลูก
เออโยกโยกโยก
อ้อ โอ้โอ้โอ้อยากเข้า
โอ้จะเปลี่ยนเพลงจะเปลี่ยนเพลง
ข้าวเหรอลูก นั่งดีๆนั่งดีๆ
โอ้ผักลงปุ๊บกินผักปั๊บเลย
ตักเอง ตักเอง
ทิ้งช้อนไปอีกแล้วครับท่าน
คือข้าวเต็มถ้วยนะแต่ลูกกินน่ะคือประมาณแค่2 ช้อน
เท่านั้นทิ้งหมด
นอกนั้นทิ้งหมด
ใช่ไหม
เล่นหมดใช่ไหมลูก ไม่เป็นไรหนูเล่นไปเลยหนูฝึกไปลูกฝึกไป
ผมหอ ม ตักกินตักกินอ๋อ
ใช่ฝึกไปฝึกไปกินได้เท่าไหนเท่านั้น
เออที่เนทำกับข้าวอร่อยหมดเลยเกลี้ยงเล
เกลี้ยงเลยคือหมายถึงว่า
ย เกลี้ยงเลยเต็มพื้นเลย
นี่กองอยู่ในนี้อีก
ไหนพร้อมเก็บไว้กินเหรอ โห เออโยกโยกเออ
เยอะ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  ป้อนเหรอ
ไก่บอกว่าไก่
อ๋อไก ครับ เอามาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
ปิดคลิปเร็วบาย
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายป้าแจนบ๊ายบาย บาย
ป่ะ